สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่พีกกอกนะคะ วันนี้ หลังจากที่ พาน้องพลอยกลับจากโรงเรียนก็ มาเลาะเขาช่วงบ่ายนะ แต่ไม่รู้จะได้ไหมเพราะว่า เขากลับกันหมดแล้วอ่ะ <laughs> โอ้โห ดูเราจะได้ไหมทุกคน อ่ะ ยังมีหลงตา เอ้ย ดอกเล็กนะ โอ้ยังมี เปื่อยแล้ว เรามาดูเม็ดเล็กที่เราเจอเมื่อวานนะ ใช่ไหม เห็ดดินแล้วก็เห็ดนั่นแหละน้องหมอ โอ้ย เนี่ย มันเล็กมาก เจอแล้วดอกนี้ใหญ่มากทุกคน นี่ งามมาก เจอเป็นหมู่แล้วทุกคน นี่ เห็นไหม นี่มันมีลงหูลงตา โอ้เล็กๆเลยเนี่ย โอ้ยไหลละ เล็กไป นี่อันนี้คือจุดที่เขาไม่เดินผ่านมา ใช่ไหมเนี่ย ดอกนึง เก็บไป ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ดอกใหญ่เลย เขาไม่เห็นนะทุกคน จะเจ๋งมาก เจอแล้วค่ะ ดอกใหญ่เลย มันบานแล้วทุกคน อ่ะ ฝาก็ร้อง เล็กมากเนี่ย เพิ่งออกเลยเนี่ย เอาเลาะริมตะฝั่งก็แล้วกัน เพราะน่าจะไม่มีคนเลาะมา โอ้เล็กๆออกเยอะเลย หรือว่าดอกใหญ่เขาเอาหมดแล้วมั้งเนาะ เนี่ย มันเล็กมากนะทุกคน เจอแล้ว เนี่ยทุกคน หนุ่มๆเลย ดูอันนี้ตั้งแต่เมื่อวานมันแกะมาแล้วทุกคน โรยมาแล้วทุกคน เจอดงเห็ดแล้ว อุ้ย ไม่เสียทีที่ค่อยมาตรงนี้ นี่ เห็ดนะ ไม่ใช่เห็ดนะ ดู ทุกคน ว้าว มันจนบานแล้วนี่ อ่ะ บานก็เอาไปนึ่ง อุ๊ย อันเล็กก็มี อันบานแล้วก็มี โอ้ย เนี่ย มีหลายรุ่นเลยทุกคน นี่แหละเขาเรียกว่าเห็ด มันหมดไม่เป็นนะ ถ้าถึงเวลาที่เขาออกนี่เขาก็ จะสับกันออกกัน บานนะทุกคน ดู วันนี้ยิ่งใหญ่มาก ว้าว เจอตรงนี้เยอะมาก แต่มันเล็กอยู่นะทุกคน ยังเล็กอยู่เลย เนี่ย โอ้โห เนี่ย เนี่ยอย่างเยอะเลย เขาเอาเหลือเมื่อเช้านั่นนี่ เหลือเขาเก็บนั่นนี่ เห็นแต่รอยเขาเอาเลยนะ มันเล็กมาก ดู โอ้โหทุกคน ขาวเต็มดินเลย โอ้ยสีดำยังเล็กเนาะ มาเล็กเขาก็จะเอา เนี่ย เยอะเลย เนี่ย เม็ดเล็กมาก เนี่ย มันผุดขึ้นตามดินเยอะเลยนะ เนี่ย ใช่นะทุกคนนี่นะเห็ดนะเนี่ย นี่จะกว่าเห็ดเพาะได้เนี่ย ดอกเล็กมาก เนี่ยถ้าไม่โตเท่านี้นะโอเคอยู่ โอ้ยเปื่อยไป ถ้าดอกโตเท่านี้ เยี่ยมเลย เนี่ย โอ้พอได้อยู่ นี่เห็ดหน้าวัวนะทุกคน อ่ะเก็บเรียบ เห็ดอะไรกินได้ ว้าวดอกใหญ่เลยทุกคน ดอกเล็กอยู่เลย นี่ลงหูลงตา เล็กมาก อ่ะก็พอได้อยู่นะทุกคน ทั้งดอกหนุ่มดอก เล็กดอกบานนะ โอเค ก็พา FC ขึ้นเขาเก็บเห็ดเก็บอันนี้ไปธรรมชาตินี่แหละนะคะทุกคนนะ